สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการสน.เพื่อประชาชนค่ะ รายการที่จะนำเรื่องราวการทำงานของพี่ๆตำรวจในหลากหลายหน้างานมาฝากคุณผู้ชมกันเป็นประจำนะคะ ทุกๆวันเสาร์และวันอาทิตย์ เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง Police ที วี แห่งนี้ค่ะ และทั้งนี้นะคะ คุณผู้ชมค่ะยังสามารถรับชมรายการของเราได้นะคะ ผ่านทาง Facebook Fanpage สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติกันอีกด้วย รวมถึงมีเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท POLICE ที วี ดอท ที วี แอปพลิเคชัน Police ที วี แอปพลิเคชัน เอ เอส Play แล้วก็ ไททูน ก็สามารถรับชมรายการและสถานีของเราได้สดๆนั่นเองค่ะ และสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมกันในวันนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าณช่วงนี้นะคะ หลายคนก็อาจจะเกิดความเครียดสะสมมากมายเลยทีเดียวนะคะ ตั้งแต่มีสถานการณ์โควิด สิบเก้า เกิดขึ้นมานะคะ ก็ทำให้หลายคนค่ะ ประสบปัญหากับหลายๆอย่างนะคะ ก็เกิดความเครียดสะสม ซึ่งทั้งนี้ค่ะ ก็ทำให้มีปัญหาในเรื่องของการฆ่าตัวตายเข้ามาด้วย ดังนั้นนะคะ เราค่ะ ก็จะมีวิธีในเรื่องของการสังเกตนะคะ ว่าคนรอบข้างของเราตอนนี้มีความเครียดจนถึงขั้นจะฆ่าตัวตายหรือไม่นะคะ จะมีวิธีอะไรกันบ้างนั้น วันนี้เรามีเรื่องราวพิเศษเกี่ยวกับเรื่องการป้องกันการฆ่าตัวตายมาฝากคุณผู้ชมกันด้วยค่ะ เมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมากลุ่มงานจิตเวชและยาเสพติดโรงพยาบาลตำรวจได้จัดกิจกรรมวันสุขภาพจิตโลกภายใต้หัวข้อ สัญญาณเตือนฆ่าตัวตาย เพื่อให้ความรู้แนวทางป้องกันการส่งเสริมสุขภาพจิต และป้องกันการฆ่าตัวตายจากภาวะความเครียดและปัญหาต่างๆ สุขภาพจิตเป็นสภาวะทางจิตใจของบุคคลมีการปรับเปลี่ยนแปลงตามสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบตัวปัจจุบันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ทั้งทางด้านเศรษฐกิจ สังคม และเทคโนโลยี ซึ่งมีการพัฒนาไปอย่างไม่หยุดยั้ง สุขภาพจิตของคนเราจึงต้องมีการเปลี่ยนแปลงตาม นับเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่คนเรานั้นต้องปรับตัว ปรับใจไปกับการเปลี่ยนแปลง สุขภาพจิตเสีย จิตใจทำงานผิดวิสัยไป อาจก่อให้เกิดปัญหาหรือโรคทางจิตใจและอารมณ์ได้ จากสถิติที่ผ่านมาพบว่าปัญหาสุขภาพจิตมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆและส่งผลกับชีวิตความเป็นอยู่ของผู้ป่วยและบุคคลใกล้ชิดอย่างมาก แต่ละคนนั้นมีพื้นอารมณ์ตอบสนองต่อสิ่งเร้าแตกต่างกัน การปรับตัวให้เกิดความสมดุลในการดำรงชีวิต การเปลี่ยนแปลงต่างๆ จึงเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่ทุกคนจะต้องเผชิญ โดยเฉพาะปัญหาโรคซึมเศร้าและการฆ่าตัวตาย ซึ่งก่อให้เกิดความสูญเสียเพิ่มสูงขึ้นทั้งในประเทศไทยและผู้คนทั่วโลก หากผู้ที่เป็นโรคซึมเศร้าเองและบุคคลใกล้ชิดมีความรู้ความเข้าใจเบื้องต้นเกี่ยวกับการเจ็บป่วยดังกล่าวหรือทราบสัญญาณเตือนที่เป็นความเสี่ยงต่อการฆ่าตัวตายมีทักษะความรู้ความเข้าใจในการให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นทราบถึงวิธีการหรือช่องทางในการส่งต่อที่เหมาะสมจะช่วยสร้างความเข้มแข็งทางจิตใจและช่วยลดความเสี่ยงได้
เขารู้สึกนะว่าเอ้ยมีคนใส่ใจเขา มีคนสนใจนะ มีคนเห็นว่าเขาทุกข์ทรมานนะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นการถามถามเพื่อที่จะดูว่าความเสี่ยงเป็นยังไง ก็คือหนึ่งดูว่าเขามีความตั้งใจแค่ไหนที่จะฆ่าตัวตาย สองดูว่าวิธีการที่เขาจะทำคืออะไร สามดูว่าจะทำเมื่อไหร่นะคะ และสี่คือวางแผนยังไง แต่ถ้าเกิดประเมินแล้วดูว่ามีความเสี่ยงสูง มาหาจิตแพทย์ค่ะ ส่งต่อนะคะ ไปพบนักจิตนักจิตวิทยา ไปพบจิตแพทย์เพื่อเข้ารับการรักษา ในขณะเดียวกันอาวุธทั้งหลายของมีคมทั้งหลายเก็บให้เรียบร้อย เก็บให้มิดชิดนะคะ พยายามดูแลใกล้ชิด แต่ว่าก็อย่าให้เจ้าตัวเขารู้สึกอึดอัดมาก บางคนจะกลายเป็นรู้สึกเหมือนว่าถูกควบคุม
สุขภาพจิตดีจึงเป็นสิ่งที่สำคัญทุกคนควรหันมาใส่ใจและตระหนักถึงสุขภาพจิตเพื่อตนเองและคนรอบข้างมีความสุขในชีวิตค่ะส่วนพี่ๆตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีนะคะก็ต้องบอกว่าที่นี่นั้นนะคะเขาก็มีการปฏิบัติหน้าที่ดูแลพี่น้องประชาชนอยู่เป็นประจำเสมออยู่แล้วแต่ว่าช่วงนี้ค่ะก็ใกล้เข้าช่วงเทศกาลปีใหม่แล้วนะคะก็เชื่อว่าจะมีพี่น้องประชาชนนะคะเดินทางผ่านจังหวัดหรือว่าเดินทางไปท่องเที่ยวที่จังหวัดจันทบุรีซึ่งพี่ๆเขาก็ฝากบอกมานะคะว่ายินดีดูแลพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่และก็จะมีอีกหนึ่งโครงการที่ต้องบอกเลยว่าน่ารักมากๆก็คือจับเพราะรักนั่นเองค่ะต้องการให้พี่น้องประชาชนทุกคนนะคะใส่ใจในเรื่องของกฎจราจรต่างๆซึ่งครั้งนี้จะมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนั้นไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีขอเสนอวิธีลดและป้องกันการเกิดอุบัติเหตุในช่วงปีใหม่ เพื่อเตรียมตัวเองให้พร้อม เมื่อต้องขับขี่ยานพาหนะบนท้องถนนค่ะ ข้อแรก เช็คสภาพรถก่อนออกเดินทาง ควรตรวจเช็คสภาพรถเป็นประจำ เช่น เช็คลมยาง เช็คไฟหน้าไฟหลัง แบตเตอรี่ ถังน้ำมัน สัญญาณไฟเตือนต่างๆ สายเบรก เป็นต้น เป็นการป้องกันอุบัติเหตุ และสร้างความปลอดภัยในขั้นแรกของการขับรถบนท้องถนน นอกจากนี้ยังทำให้อายุการใช้งานรถเพิ่มขึ้นอีกด้วยค่ะ สอง ง่วงไม่ขับ เมื่อเริ่มรู้ตัวว่ามีอาการง่วง ควรจอดพักงีบสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาที หรือดื่มเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีน หากไม่หายง่วงอาจจะขยับร่างกาย ร้องเพลง เคี้ยวหมากฝรั่ง หรือทำให้ปากขยับไล่ความง่วง รวมถึงงดดื่มแอลกอฮอล์ในคืนก่อนวันเดินทางด้วยค่ะ สาม งดขับรถเร็ว การเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนบ่อยครั้ง สาเหตุมาจากผู้ขับขี่รถเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด หากท่านสามารถลดความเร็วในการขับรถ หรือแม้แต่การขับรถแซงทางโค้ง ขับรถเปลี่ยนเลนกระทันหัน การเบรกรถกระทันหัน การขับรถฝ่าไฟแดง จะช่วยเพิ่มความปลอดภัยแก่ตัวเอง รวมไปถึงคนรอบข้างได้อีกด้วย สี่ เมาไม่ขับ การเมาแล้วขับเป็นสาเหตุหลักๆ และสำคัญมาก ในช่วงเทศกาลที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุร้ายแรง เมาแล้วขับเป็นความผิดทางอาญา หากตรวจพบปริมาณแอลกอฮอล์มากกว่า ห้าสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ จะถือว่าโดนข้อหาเมาแล้วขับทันทีค่ะ
ห้า คาดเข็มขัดนิรภัย หรือสวมใส่หมวกกันน็อคขณะขับขี่
จะช่วยลดโอกาสการเสียชีวิต หรือบาดเจ็บให้น้อยลง โดยเฉพาะหมวกกันน็อก เนื่องจากศีรษะเป็นอวัยวะสำคัญ หมวกกันน็อกจะช่วยลดการกระแทกของศีรษะได้ค่ะ หก ห้ามโทรศัพท์ขณะขับรถ ไม่ว่าจะเป็นการคุยโทรศัพท์ การใช้อินเทอร์เน็ต หรือการแชท ซึ่งการใช้โทรศัพท์มือถือ ไม่ว่ากรณีใดๆ อาจเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้ เพื่อเป็นมาตรการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรี ได้จัดทำโครงการจับเพราะรักขึ้นค่ะ
สำหรับโครงการจับเพราะรัก เป็นโครงการที่ ตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรี ได้ นำมา ในการที่จะปรับใช้ เพื่อให้เกิดประโยชน์สุขกับพี่น้องประชาชน ในเนื้อหาโครงการจับเพราะรัก เราจับเพราะเราต้องการรักษาชีวิต และทรัพย์สินของพี่น้องประชาชน ในช่วงเจ็ดวันอันตราย ที่จะเกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชน ที่เข้ามาในพื้นที่จังหวัดจันทบุรี เพราะนั้นการสูญเสียในชีวิต การสูญเสียทรัพย์สิน ในช่วงเจ็ดวันดังกล่าวซึ่งมีจำนวนมาก เราไม่อยากเกิดขึ้น เราจึงจำเป็น ต้องบังคับใช้กฎหมาย เราจับกลุ่ม ฐานความผิดโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมาแล้วขับขับรถด้วยความเร็ว หรือ สิบข้อหาหลักที่จะก่อเกิดอุบัติเหตุ ก็จะเพิ่มความเข้มข้นในการดูแลพี่น้องประชาชนครับ และในโอกาสนี้ เนื่องในเกือบสิ้นปีเก่า สองพันห้าร้อยสิบสาม ต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยสิบสี่ ผม พร้อมด้วยข้าราชการตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรี ก็ขออาราธนาพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก บารมีของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกองค์ ได้ช่วยคุ้มครอง ให้พี่น้องประชาชนทุกท่านทุกคนพร้อมทั้งครอบครัว ประสบแต่ความสุข ความเจริญ แคล้วคลาดจากพยานตรายทั้งปวง และตลอดไปครับ
ส่วนพี่ๆควบคุมฝูงชนจังหวัดสระแก้วนะคะ ต้องบอกเลยว่าพี่ๆเขานะคะได้มาปฏิบัติหน้าที่ดูแลในเรื่องของการควบคุมนะคะ ฝูงชนหรือว่าควบคุมการชุมนุมนะคะ ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะ แน่นอนว่าเวลาออกมาข้างนอกอยู่รวมๆกันแล้วนะคะ ในเรื่องของอาหารการกินค่ะ ก็ต้องถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ แต่ว่าการกินอย่างไรให้มีสีสันแล้วก็สนุกนะคะ พี่ๆวันนี้เขามีเคล็ดลับมาฝากด้วยค่ะ
เป็นห่วงนะก็ไม่อยากให้กินแต่มาม่าใส่น้ำ นะหาอะไรมากินมั่งนะครับเพราะมาม่าเป็นอาหารเสริม นะ
สระแก้วนี้เป็นบะหมี่ ไข่ลวกขลุกขลิกมะม่วงเม็ดมะม่วงหิมพานต์ครับ
สูตรจันทบุรีนะครับ ใส่ไข่ต้มฮอทดอกและสไปซี่ครับสามอย่างครับก็กินกับมาม่ารส ต้มยำกุ้งครับ
อ๋อสามอย่างใส่เข้าไป อืมอร่อยไหมเคยทำมาก่อนไหมครับ
เคยครับเคยกินที่กองวันครับ
อ๋อ
อร่อยเลยครับ นี่เป็นบาร์บีคิวไก่ครับ
บาร์บีคิวไก่ อ๋อหาซื้อไหนครับ
อันนี้ที่ซื้อที่สวนพักคอยครับ
ซื้อที่อยู่บ้านคอยแล้วเตรียมมาเลย
เป็นการอุดหนุน เป็นการอุดหนุนอ่า
ประชาชนที่เอามาขายใช่ไหมอ่าอุดหนุนประชาชนแล้วมีอะไรไม่มีพริกอะไรด้วยเนี่ย
อันนี้คือมันเป็นบาร์บีคิว
บาร์บีคิวมันมีทั้งพริกมีทั้งอะไรแล้วก็มารูดใส่อันนี้อ่าอร่อยไหมอร่อยไหม อืม อ่า โอ้ยน่ากินเลย
รู้สึกดีครับมันจะได้มีโภชนาการอาหารขึ้นมาเยอะอีกนิดนึงครับ ก็กินกับข้าวกินกับอะไรก็พอดัดแปลงมันก็อร่อยยิ่งขึ้นไปครับฝากขอบคุณผู้จัดการภาคสองและรองผู้จัดการภาคสองและกลุ่มเพื่อนปิ่นมากๆครับขอบคุณครับผม ครับ
พอกินไหมเนี่ย
พอครับ
ชอบไหมมาม่า
ชอบ
เป็นอิสลามอ่ะ
ไม่เป็นครับพุทธครับผม
อ่าพุทธใจทั้งต้มยำและหมูสับ นะ
สุดยอดครับ
อ่าเอาไปกินกัน
ขอบคุณผู้บังคับบัญชาครับผม
ขอบคุณผู้บัญชาการภาคสองรองผู้บัญชาการภาคสองและกลุ่มเพื่อนปิ่นครับ
ส่วนพี่ๆตำรวจจราจรโครงการพระราชดำริก็ยังอยู่กับเราต่อนะคะต้องบอกว่าเคสนี้ค่ะเป็นเคสที่เร่งด่วนมากๆนะคะเนื่องจากมีประชาชนค่ะเกิดเส้นเลือดหัวใจตีบนะคะแล้วก็ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลทรวงอกที่จังหวัดนนทบุรีโดยด่วนนั่นเองค่ะเมื่อพี่ๆเขาได้รับแจ้งแล้วจะรอช้าได้อย่างไรรีบเข้าไปช่วยเหลือโดยทันทีค่ะ ส่วนอีกหนึ่งเคสค่ะ เป็นประชาชนท่านหนึ่งนะคะ เกิดอาการหายใจติดขัดค่ะ ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการช่วยเหลือนะคะ เมื่อได้รับแจ้งเช่นเดียวกันค่ะ รีบเข้าไปช่วยเหลือโดยไม่รอท่าเลยทีเดียวค่ะ ในช่วงหน้าค่ะน้องกี้นะคะก็ยังคงมีเรื่องราวที่น่าสนใจในเรื่องของเทคนิคการใช้ ไอ ที ได้อย่างปลอดภัยเกิดประโยชน์สูงสุด รวมถึงมีการแนะนำนะคะ เทคโนโลยีที่เราอาจจะสามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันมาฝากคุณผู้ชมกันด้วย จะเป็นอย่างไรกันบ้างนั้นติดตามได้ในช่วง ไอ ที Knowledge ค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่วง ไอ ที Knowledge ค่ะ ในวันนี้นะคะเราก็จะมานำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับ ไอ ที เทคโนโลยีต่างๆค่ะ รวมถึงแอปพลิเคชันดีๆ มาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ ในยุคดิจิตอลนี้นะคะ ก็มีนวัตกรรมหรือว่าเทคโนโลยีต่างๆมากมาย วันนี้เราจะมาพูดถึงเพจ MySisBot ค่ะ ซึ่งเพจนี้นะคะก็พัฒนามาจากระบบ เอ ไอ เพื่อช่วยเหลือเด็กสตรีและผู้ที่ถูกล่วงละเมิดทางเพศค่ะ เพจนี้นะคะจะให้ความช่วยเหลืออย่างไรนั้น เราไปชมกันเลยค่ะ
เมื่อวันที่ เก้า ธันวาคมที่ผ่านมาพลตำรวจโทกรชัยคล้ายคลึง ผู้บัญชาการกองบัญชาการสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี หรือ ซี ซี ไอ บี ร่วมกับนายเกส ปีเตอร์ ราเดอร์ เอกอัครราชทูตเนเธอร์แลนด์ประจำประเทศไทย และภาคีเครือข่าย สถาบันเพื่อการยุติธรรมแห่งประเทศไทย ที ไอ จี ดี แท็ก และ Change Fusion เปิดตัวเพจ MySisBot โดยการพัฒนาระบบ เอ ไอ Chatbot ผ่าน Facebook เพื่อช่วยเหลือผู้หญิง เด็ก และเพศทางเลือกที่ประสบความรุนแรงในครอบครัว รวมถึงผู้ที่ถูกล่วงละเมิดทางเพศ ให้สามารถพูดคุยสอบถามปัญหาและแจ้งเหตุออนไลน์ผ่านเพจ MySisBot ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ภายในงาน MySis X Orange the World โดยพลตำรวจโทกรชัยกล่าวว่า อาชญากรรมทางคอมพิวเตอร์เป็นเรื่องใกล้ตัวของประชาชน เพราะสามารถเกิดขึ้นได้จากที่ใดก็ได้ ไร้พรมแดน จึงเป็นความท้าทายของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่จะต้องรู้เท่าทันเทคโนโลยี เพื่อที่จะป้องกัน และสามารถรับมือกับความเปลี่ยนแปลงในยุคที่เรียกว่า Digital Disruption คือเปลี่ยนผ่านจากยุคสังคมอนาล็อกไปสู่ดิจิทัลอย่างเฉียบพลัน โครงการ MySIS เป็นการนำเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ เข้ามาใช้เป็นเครื่องมือของเจ้าหน้าที่ตำรวจ เพื่อช่วยเหลือกลุ่มที่มีความเปราะบางได้แก่ สตรีและเด็ก โดยใช้เป็นช่องทางการสื่อสารให้แก่ผู้ที่ประสบเหตุความรุนแรงในครอบครัวเกี่ยวกับความผิดเกี่ยวกับเพศ และภัยออนไลน์ที่เกิดขึ้นกับเด็กและเยาวชน โดยใช้ เอ ไอ ให้คำปรึกษาแทนเจ้าหน้าที่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในเบื้องต้น และสอดรับการปรับตัวในยุค New Normal หรือยุควิถีใหม่ที่ประชาชนไม่จำเป็นต้องเดินทางไปขอรับคำปรึกษาจากเจ้าหน้าที่ตำรวจในโรงพัก แต่สามารถขอคำแนะนำจากแชทบอทได้ก่อน และเมื่อผู้ใช้ได้รับคำปรึกษาในเบื้องต้นแล้ว ถ้ามีรายละเอียดมากขึ้น และหากประสงค์จะขอรับคำปรึกษา นอกเหนือจากการโทรสายด่วน ก็จะมีช่องทางการรับความช่วยเหลือ เพื่อให้มีการประสานเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทำการช่วยเหลือต่อไป MySIS Chatbot จึงเป็นเสมือนแพลตฟอร์มในการสื่อสาร ทำงานระหว่างหน่วยงานในกระบวนการยุติธรรมเข้าด้วยกัน เช่น หน่วยงานต่อต้านการล่วงละเมิดทางเพศต่อเด็กทางอินเทอร์เน็ต กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี อัยการ สหวิชาชีพที่มีหน้าที่ในการคุ้มครองเด็กและสตรี เพื่อให้การทำงานเป็นระบบไม่ซ้ำซ้อน ด้วยแนวคิดในการนำนวัตกรรมทางดิจิทัลมาใช้ ซึ่งเป็นโอกาสในการสร้างการเปลี่ยนแปลง ขจัดปัญหาความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรม และเป็นโมเดลในการประสานการทำงานของทุกภาคส่วน ให้เข้ามามีส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนให้เกิดความยุติธรรม โดยหลักการทำงานที่ยึดผู้เสียหายเป็นศูนย์กลาง ซึ่งการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการให้ความรู้และคำแนะนำแก่ผู้หญิงและเด็กที่ประสบเหตุไม่ใช่ทางแก้ไขปัญหาทั้งหมด การที่จะให้เทคโนโลยีเป็นตัวขับเคลื่อนเพื่ออำนวยความสะดวกให้เกิดประโยชน์อย่างแท้จริงนั้น สิ่งสำคัญคือการทำงานร่วมกันของทุกภาคส่วน การสร้างภาคีเครือข่ายและทำงานร่วมกัน จะทำให้การพัฒนาระบบการคุ้มครองผู้หญิงและเด็กเกิดขึ้นอย่างเป็นระบบและยุติธรรมกับทุกฝ่าย โครงการนี้เป็นเครื่องมือที่เป็นประโยชน์ และช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบตามวัตถุประสงค์อย่างแท้จริงต่อไป
การมีฟีเจอร์แจ้งเหตุออนไลน์ดีๆแบบนี้นะคะ ก็เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้เสียหาย สามารถเข้ามาพูดคุยสอบถามปัญหาได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยล่ะค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็หมดเวลาของช่วง ไอ ที Knowledge แล้ว คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ใหม่ค่ะ ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะคะ เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับ ไอ ที ให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมกันเช่นเคย สำหรับวันนี้ดิฉันและทีมงานทุกคนต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
และนี่คือทั้งหมดในวันนี้ที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมกันนะคะ ในรายการสน.เพื่อประชาชนค่ะ แต่ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะคะคุณผู้ชม วันพรุ่งนี้ค่ะยังคงมีเรื่องราวที่น่าสนใจนะคะ ในรายการสน.เพื่อประชาชนมาฝากคุณผู้ชมกันอีก ซึ่งคุณผู้ชมก็สามารถติดตามได้ในวันพรุ่งนี้เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้ว การรวมถึงทีมงานทุกคนต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ